สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาอยู่กับบีมอีกแล้วนะคะ ในช่อง Nongbeem Channel ค่ะวันนี้นะคะบีมก็จะมาทำคลิปแต่งหน้าให้ทุกคนดูใน Everyday Look ของบีมนะคะว่าทุกๆวันของบีมแต่งหน้าเนี่ยสไตล์ยังไงแบบไหนนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มเก็บหน้าม้ากันก่อนดีกว่าด้วยกิฟต์ของตัวนี้ของบีมเลยมา ไม่ร้องร่ำทำเพลงก็เริ่มกันเลยดีกว่า บีมมีออกไปถ่ายงานกับช่องน้ำ Channel นะคะตอนนี้ ตอนแรกนะคะบีมก็จะลงเป็นนี่วิตซีค่ะบำรุงหน้าไปก่อน บำรุงหน้าด้วยวิตซีก่อนนะไป บีมก็ลงครีมเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็มาลงรองพื้นกันดีกว่า รองพื้นนะคะบีมใช้เป็นตัวนี้นะแบบซองนะทุกคน ด้วยนะแต่ก่อนทามันจะได้ติด โอเคก็ประมาณนี้นะเสร็จแล้วเราก็มาลงเป็นแป้งพับดีกว่าแป้งพับนี้ไม่ค่อยใช้อะแต่ว่า ทาแป้งพับ เพื่อไม่ให้หน้ามันเนาะ เป็นคนไม่ชอบลงแป้งอะ เพื่อหน้าให้หน้าไม่มันเนาะเขียนคิ้วกันต่อนะคะมีที่เขียนคิ้วเนี่ยเยอะมากแต่บีมจะใช้เป็นสีดำเนาะในการเขียนโอเค ลุคธรรมดาธรรมดามาเริ่มเขียนคิ้วกันดีกว่าทุกคน ก็มา control ข้างนี้ได้ด้วยสีน้ำตาล เป็นคนที่เขียนคิ้วแบบแปลกเพื่อนนะเนาะ เดี๋ยวเราไปดูข้างที่สองดีกว่าไป และตอนนี้บีมก็เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะทุกคนเขียนก็ไม่ค่อยจะเท่ากันนะเนาะไป เราเขียนคิ้วเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มทาตากันดีกว่า โทนของบีมนะบีมจะใช้เป็นเจ้านี้เลย จะใช้เป็นสีแดงเนาะสีแดงอิฐอะ เอาลงไปที่ขอบตาก่อนนะ ลุคแบบใสๆ ไม่อะไรมากเนาะ ใช้สีแดงเสร็จแล้วนะคะมิมก็จะมาลงโทนคิ้วตับด้วยเทนเป็นสีพื้นนะคะ ให้มันแบบเห็นคิ้วได้ชัดๆนะ ลงด้วยสีพื้นที่ปลายคิ้วนะ ที่แบบขอบขอบคิ้วทุกคน ยังไม่เสร็จนะมิมก็จะทาเป็น glitter เป็น glitter สีทองเอาไว้เปลือกตา ก็ประมาณนี้สำหรับตาบิมก็ไม่อะไรมากมายแต่งแบบลุคใสๆแต่ก็ไม่ใสอยู่นะ <laughs> เสร็จแล้วบิมก็มาลงเป็นเจ้า แก้มนะ ก็ใช้เป็นลิป matte ตัวนี้ ใช้เป็นลิป matte นะคะในการทา มันก็พอใช้ได้อยู่นะ ต่อด้วยลิปกันเลยดีกว่า ลิปนะคะมิมจะใช้ลิปเป็นลิปมันเปลี่ยนสีนะคะในการรองพื้น ไปก่อน แค่นี้ก็จะพอแล้วนะแต่ลิปอะแต่ สำหรับปากแล้วมันยอมกันไม่ได้มันต้องแบบปากแดงไม่มีแรงเดินแบบนี้เป็นลิป matte นะ สีก็ออกประมาณแดงๆนะทุกคนเนี่ย สีก็เหมือนที่บีมเคยให้ดูไปอะนะก็ประมาณนี้นะทุกคน สีสวยอยู่นะ เรามาลองพื้นข้างในกัน แล้วก็ใช้ตัว เกลี่ยลิป บิมก็เขียนปากเสร็จแล้วนะคนบิมลืมปัดขนตามาปัดขนตาบิมใช้เป็นมาสคาร่าจิ๋วนะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแต่งหน้าแต่บิมเอากิฟมาแบบสวยๆอะไรแบบนี้นะ แต่งหน้าเสร็จแล้วก็ต้องมาทำผมนิดนึง หวีพอกรุบกริบ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุค everyday ของมีมนะคะ everyday look ของมีมนะคะทุกคนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มีมด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้มีมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ